สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Madenz Eating ครับวันนี้เรามากินร้านอร่อยกันต่อนะครับผมวันนี้เรามากันที่เดิมที่เราเคยมากันไปแล้วนั่นก็คือ River City Bangkok นะครับวันนี้มีอีกร้านหนึงมาแนะนำเดี๋ยวจะไปลองกันแล้วมาดูกันว่าเป็นอย่างไรริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นเคยไป มาครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในห้างเรียบร้อยนะครับกับ River City Bangkok นะครับร้านวันนี้เราจะกินกันเลยก็คือนี่ Everyday Mookrata นะครับก็คือหมูกระทะทุกวัน ซึ่งร้านนี้นะต้องบอกก่อนว่าเขามีทั้งโซนที่เป็น Indoor กับ Outdoor นะครับซึ่งถ้าเกิดมาช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศดีมากริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นโซน Outdoor ซึ่งเราจะมานั่งกินหมูกระทะกันนะครับวันนี้ผมมาช่วงประมาณ3โมง4โมงก็ได้อยู่เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน ส่วนถ้าใครมาเช้าๆสายๆที่ร้อนๆเนี่ยนะครับด้านในเขาก็จะมีโซน indoor ที่สามารถสั่งเป็นแบบข้าวมื้อกลางวันมานั่งเหมือนคาเฟ่ได้ด้วย ไปดูกัน มาครับทุกคนที่นี่นะเมนูเขาก็จะเป็นมีทั้งแบบ special lunch แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะครับนี่หมูกระทะเจอแบบนี้เลย นี่เป็นหมูกระทะแล้วก็คาเฟ่ and bar นะครับคือ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะโซนนี้เป็น outdoor แล้วก็หมูกระทะส่วนนี้มาดูเป็นเมนูคาเฟ่ครับเมนูคาเฟ่เขาก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นตัวเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มก็มีครบถ้วนมีกาแฟด้วยนะแล้วก็นี่อาหารจานเดี่ยวเมนู recommend ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยนะครับก็คือสปาเกตเอ้ยมีนี่ด้วยสปาเกตตี้ ผัดมาม่าโครดไข่กุ้งหมู หลากหลายนะมีหมึกมีหนังไก่ทอดปาปริก้าด้วยครับ คือต้องบอกว่าหาหลากหลายเลย แล้วก็นี่ ร้าน special นะครับ ก็คือตั้งแต่ 10 โมง 10 โมงถึง 5 โมงเนี่ย เริ่มต้นที่ 120 บาทเท่านั้น มีบิงซูด้วย ไปจัดกันวันนี้เรามากินหมูกระทะ นี่นะทุกคนในร้านเขาก็จะเป็นสไตล์คาเฟ่ and bar ด้วยนะครับ ส่วนที่เป็น indoor แล้วก็ outdoor ก็คือกินหมูกระทะ คือสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปลองกันไป ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นโซนของ outdoor นะครับ ก็คือนี่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับทานหมูกระทะ everyday นั่นเอง ฝั่งนี้จะเป็นไอคอนสยามนะครับผมนี่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาตอนเย็นช่วงพระอาทิตย์ตกหรือว่าช่วงที่แสงกำลังดีครับจะสวยงามและบรรยากาศดีมาก แล้วก็โต๊ะเขามีเยอะเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากหมูกระทะแล้วเนี่ยที่นี่ข้างในก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นบาร์ด้วยนี่ ถ้ามาตอนเย็นนะ ผมบอกเลยว่ามานั่ง drink ได้นั่ง drink แล้วก็เขาจะมีดนตรีสด มีดนตรีสดอยู่ด้านขวามือด้วยนะครับ ก็คือครบครันเลยทั้งคาเฟ่บาร์แล้วก็หมูกระทะ ไปเราไปกินกัน มาครับทุกคนเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า คือจะบอกว่าวันนี้ผมมาทานเนี่ยคือจะเป็นตัวเซตหมูกระทะนะครับ ก็คือจะมี หมูเนาะหมูหมึกกุ้งนะครับหมูหมึกกุ้งแล้วก็มีนี่3ชั้นแล้วก็เซตผักนะครับผมแล้วก็มีเส้นมาม่ากับตัวข้าวผัดนะครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยตัวที่เป็น เขาเรียกนะแคบหมูแล้วก็มีตำหลวงพระบาง มาเดี๋ยวเรามาย่างนี่กันเลย นี่ ก่อนอื่นเลยต้องถ่ายน้ำมันนะครับ คือเตาที่นี่เขาจะเป็นเหมือนเตาแบบเตาที่มีถ่านอยู่ข้างล่าง นะแต่ว่าก็เตาถือว่าโอเคนะครับ คือมันไม่ได้เป็นแบบเปิดเตามันก็จะไม่ได้อันตรายต่อคนที่มาทาน นะนี่ทาน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาย่างเลยครับ เอา3ชั้นก่อนเลยนี่ ฟังเสียงครับฟังเสียง คือให้ฟังเสียงกันก่อนเลย นี่ เราจะต้องเปิดด้วยตัวที่เป็น3ชั้นเพราะว่ามันจะได้มันๆไม่ติดกระทะ เทคนิคในการย่างหมูกระทะนะครับ นี่ โอ้ยคือต้องบอกว่าถ้าช่วงเย็นเนี่ยบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ มาแล้วเดี๋ยวผมจะย่างหมูต่อเลย เราเอาแบบทีเดียวรวบรัด รวบรัดรวบรัด คือเวลากินหมูกระทะเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่บนเตาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็คือให้เต็มเตานั่นเอง นะ ให้เต็มเตานั่นเอง นี่เดี๋ยวต้องใส่ผักด้วยครับทุกคน นี่ ตัวผักกับวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นใส่ลงไป คือเขาจะมีเป็นเซตๆนะเมนูอาหารที่นี่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าราคาก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผมที่เราสั่งกันมา ได้เซตหนึ่งก็ประมาณ2ท่านได้อยู่ นะ มีไข่ด้วยนะเดี๋ยวมาต่อไข่กันด้วยเลย ลองเทคนะครับลองเทค มา เราถ่ายกันแบบลองเทคเลยคือกินเราก็จะมีเรือแบบเรือผ่านไปผ่านมานะครับ มาต่อไข่เลย เรียบร้อย ทิชชู่อยู่ไหนทิชชู่นี่ ไปเยี่ยม นี่นะครับก็อย่างที่บอกนะนี่ผมเริ่มเย็นละเรือเขาก็จะผ่านไปผ่านมาแล้วก็หมูเซตหมูที่นี่จะเป็นตัวหมูหมักแล้วก็มีหมูสามชั้นแล้วก็มี seafood ด้วยนะครับ seafood ก็คือมีปลา มีกุ้ง ผมว่าโอเคนะราคาก็คือไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนะของกินเล่นเรามากินของกินเล่นกันก่อนเลย มาของกินเล่นเนี่ยเราจะมีในส่วนนี้ระหว่างรอนี้เสร็จนี่ จานแรกก็คือจะเป็นตัว ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะแคบหมูใช่ไหม น้ำต้มยำ นี่ด้วย เห็ด นี่จะเป็นเห็ดทอด เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มนะครับ มาเข้มมา ก็คือกินรอหมูนั่นเองนะ นะ น้ำจิ้มเขาอร่อยดีแล้วก็อันนี้ไม่อมน้ำมันกรอบๆแบบแห้งๆเลยครับ ไม่มีน้ำมันเลยอ่ะแห้งเลย อันนี้ผมว่าโอเค นี่นะครับจะบอกว่าที่นี่มีมาม่าและมีเครื่องมาม่าด้วยนะ เรามาจัดกัน เลย ขอหักก่อนนะครับนี่ มานี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กับเครื่องมาม่าเพื่อเพิ่มความนัว ตรงนี้ เฮ้ยมันใส่ได้จริงเปล่าวะเนี่ยผมเพิ่งเคยกิน หมูกระทะที่ใส่เครื่องมาม่านะ นี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> แต่เราเป็นสายแบบอะไรนะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเขาเรียกว่าอะไรวะ สายเอ้ยมันไม่ใช่ต้มยำนะครับมันเป็นแบบ น่าจะรสไอเนี่ยหมูสับ เนี่ย คนให้มันนัวๆ ก็คือได้กินมาม่าด้วยนั่นเองแล้วก็ตัวหมูของเราก็นี่เลย ใกล้ละ Very good ถึงเวลาแล้วครับทุกคนก็คือหมูสุกแล้วนะนี่คือผมจะบอกว่าการกินหมูสามชั้นที่ดีนะครับต้องกรอบๆสีน้ำตาลน้ำตาล มาเดี๋ยวมาลองกันแล้วก็มีที่นี่มีข้าวผัดด้วยนะผมสั่งเป็นข้าวผัดมาเหมือนกันครับใน1จาน อุ้ย ก็นอกจากข้าวผัดเนี่ยอีกจานหนึ่งที่ยังไม่ดูกันเลยนี่ ส้มตำหลวงพระบาง เดี๋ยวชิมหน่อยว่าเป็นยังไง หลวงพระบางนะครับเฮ้ยเข้ามาเป็นผักแบบนี้ว่ะ เส้นหลวงพระบางไม่ใช่ผักใช่ไหมเขาเรียกว่าเส้นหลวงพระบางเนาะ เอาได้นะ มา น้ำจิ้มที่นี่นะเพราะว่าจะมีตัวที่เป็นสุกี้น้ำจิ้มหมูแล้วก็น้ำจิ้มตัวที่เป็นน้ำมันงาที่เห็นกันไป มาเดี๋ยวเรามากินน้ำจิ้มนี่กัน นี่มาดูกันเลย หมูกระทะกับข้าวผัด สามชั้นที่นี่ดีเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบหนาๆเหนียวอ่ะกินได้แล้วก็ข้าวผัดนี่หอมเนยมาก มาเรามาต่อกันเลยครับก็คือจะบอกว่าไอตัวกับแกล้มนี่อร่อยนะอันนี้เป็นหนังไก่นะทุกคนไม่ใช่กากหมู <laughs> ผมจำผิดขออภัย หมูถูกแล้ว เนี่ย หมูหมัก เดี๋ยวเรามาลองกัน <coughs> คือ หมูกระทะที่อร่อยเนี่ย น้ำจิ้มต้องดี นะเพราะว่า น้ำจิ้มต้องดีหมูหมักต้องอร่อยนะครับหลักการกินหมูกระทะให้อร่อยเนี่ยซึ่งที่นี่ผมว่าผ่านทั้งคู่นะน้ำจิ้มเขาโอเคเลยน้ำจิ้มจะเป็นตัวน้ำจิ้มหมูกระทะ นี่ สีดำนี่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ อร่อย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโซนน้ำจิ้มเด็ดนะครับสูตร Signature Everyday มีน้ำจิ้มปลาร้าด้วยนะเชฟมิชลิน นะครับผมยิ่งกินยิ่งอร่อยก็คือมีพริกแดง แล้วก็นี่สูตร เขาจะมีสูตรวิธีกินให้อร่อยก็คือน้ำจิ้มงาขาว1ส่วนสุกี้1ส่วนงา1สุกี้1มางา1สุกี้1แล้วก็ผักชีนี่งา งาหนึ่งช้อนเอ้ย งาหนึ่งส่วนผมก็รอสักหนึ่งส่วนเลยครับทุกคน <laughs> อันนี้คือน่าจะ fail นะอันนี้สูตร fail ครับทำพลาด แล้วก็ผักชีพริกแต่ไม่เป็นไรกินได้ผมชอบกินงาอยู่แล้วนะ ก็คือเราเน้นงาได้เหมือนกันผักชีพริก แล้วก็กระเทียมมะนาว กระเทียม แล้วก็มะนาว ไม่เป็นไรนะครับกินได้อยู่ มาดูกันต่อเลยครับคือต้องบอกว่าที่นี่นะครับเซตหมูมันมีหมูหมักมีกุ้งมีปลามีหมึกแล้วก็หมูสไลด์ มีหมูสไลด์ด้วยนะ มากินกันคือผมจะบอกว่าน้ำจิ้มงาเนี่ยที่ผมทำมาเล็กๆตอนแรกอร่อยมากครับน้ำจิ้มงาที่นี่อร่อยชอบ เนี่ยใช้ได้เลยคือผสมน้ำจิ้มงากับน้ำจิ้มสุกี้นิดเดียวแล้วก็ใส่ตัวเครื่องพริกมะนาวอะไรเงี้ยนะ นี่ โห อืม หมูอะไรดี นิ่มครับไม่เหนียวไม่แข็ง เยี่ยม ถัดไปนะครับเรามาลองตัวที่อยู่ด้านล่างกันบ้างซึ่งอย่างที่เห็นกันนะใส่ผงมาม่าได้ด้วยครับเพิ่มความอูมามิแล้วก็ตัวน้ำซุปเนี่ยถ้าหมดพนักงานเติมให้เราไม่ต้องเติมเองเลยเขาจะคอยดูอยู่เฮ้ยผมว่าถือว่าบริการดีเลยนะกับอาหารนี่เขาจะเป็นตัวหมึกนะครับแล้วก็มีตัว ปลานี่ปลาดอลลี่ seafood แล้วก็มีกุ้ง นี่มีกุ้งด้วยแล้วก็ผมจะบอกว่าผักอร่อย <laughs> นี่ผักอร่อย ผักอร่อยผักอร่อยจริงเพราะว่าน่าจะเพราะความอูมามิด้วยแหละมาเดี๋ยวมาชิมปลากันแต่มันน่าจะร้อนอยู่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าไหวไหม หูย ต้องกินคำเล็กๆถึงจะไม่ร้อนมาก มาเดี๋ยวเราจิ้มน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มงาผมต้องบอกเลยว่าอร่อยมากชอบน้ำจิ้มงาสุด เยี่ยม ละลายไปเลยเพราะมันคือปลาดอลลี่ เรียบร้อยนะครับทุกคนกับร้าน Everyday หมูกระทะฉันชอบกินหมูกระทะนะครับผมคือจะบอกว่าส่วนตัวนะครับโดยรวมก็คือที่นี่เป็นร้านทั้งหมูกระทะนะครับมี outdoor indoor indoor ก็คือจะเป็นคาเฟ่ outdoor ก็คือมีบาร์แล้วก็มีหมูกระทะนะครับคือถ้าใครอยากมาลองกินหมูกระทะแล้วก็จุดเด่นคือริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับวิวดีมากให้ดูทีนึงฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ตกมันก็จะ สวยๆแบบนี้นะครับผมซึ่งถ้ามากลางวันก็จะร้อนหน่อยดังนั้นกลางวันเนี่ยแนะนำให้ไปกินข้างในที่เป็นตัวคาเฟ่นะมีเมนูอาหารกลางวันด้วยแล้วก็ดึกๆเย็นๆก็มาเป็นบาร์ได้นะครับโดยรวมอาหารโอเคเลยแล้วก็คุณภาพอาหารกับราคาผมว่าสมเหตุสมผลนะครับคือเมนูที่ผมสั่งมาทั้งหมดก็ค่อนข้างเยอะประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองตัวในเมนูหมูย่างมันก็จะมีตัวหมู seafood นะครับแล้วก็ของกินเล่นก็อร่อยใครที่ชอบปลาร้าเนี่ยมีตำหลวงพระบางด้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มปลาร้าด้วยนะครับ ทั้งหมดโอเคน้ำจิ้มก็ใช้ได้เลยใครที่กำลังมองหาร้านหมูกระทะแล้วก็มารับบรรยากาศรับลมชมวิวด้วยก็คืออันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับให้มาลองกันได้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่จะฝากกันตอนต่อไปด้วยนะครับผมร้านนี้อยู่ที่ River City นะอย่าลืมฝากติดตามกันต่อด้วยครับเดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยกันต่อสวัสดีครับ